Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงกล่องสีม่วงกันอีกแล้วนะคะ กล่องนี้เนี่ยชื่อว่า The Magic Tarot นะคะ The Magic Tarot อืม ของ อ่านว่าอะไรอะ <laughs> อ่านไม่ออกนะคะ ชุดนี้รับมาจากที่ Asia Books ค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นอยู่ใน Facebook Fanpage Face เขาเรียกอะไรนะ Fanpage นะคะ ที่หนึ่ง เอ่อ เพจที่หนึ่งเขา เขามีการ เอ่อ โชว์ไพ่ตัวนี้ค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่า เออ แปลกดี <laughs> แค่นั้นเองนะ แปลกดีค่ะ สวยงามดี ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกันเนาะ ว่าเพื่อนๆจะชอบแนวนี้กันไหมนะคะ เอ๊ะ เราว่าบางคนอาจจะมีแล้วนะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเราดูตามหน้าไพ่ตรงนี้ เอ่อ หน้า หน้าไพ่ ตัวไอ้เลเบลตรงเนี้ยค่ะ เขาก็จะเขียนเป็น สอง เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นั่นก็คือ นานแล้ว เพราะตอนที่เราอัดอยู่นี้เป็นเวลา ไม่ใช่ เป็นเดือน สิบสอง แล้วนะคะ แกะไม่ออกอีกแล้ว นี่ ได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะ เราสามารถที่จะไปช็อปได้ ตอนนี้น่าจะมีโปรอยู่ <laughs> ปรากฏว่าระหว่างที่คลิปออกไปอาจจะแบบหมดโปรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาจะมีโปรมาอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับตัว Asia Books นะคะ เอิ่ม ราคาของ Asia Books จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะมี เอ่อ ส่วนลดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะโคกันกับบัตรหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ อุ๊ย ฉันไปโฆษณาให้เขาทำไม <laughs> กลับมากลับมา โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันนะคะ ก็ The Magic Tarot นะคะ คือชอบสีเขานะคะ สีเขาแล้วก็ไซส์กล่องเขาเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัด <laughs> เหมาะกับคนที่มือเล็กนะคะ ก็ไม่มีให้แกะนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า เนี่ย เมื่อ เมื่อกลางวันก็เพิ่งโดนกระดาษบาดไปนะคะ <laughs> ก็ต้องระวังกันดีๆนิดนึงนะคะ กระดาษนี่แบบ เวลาบาดแล้วเนี่ย คือโหดกว่า โหดกว่าสิ่งของอื่นๆที่มันบาดเราอีกนะ โหดกว่ามีดนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันฝังลึกอะ คือมันแบบเจ็บลึกมาก เจ็บลึกและเจ็บนานมาก จะร้องไห้ให้ได้ ขนาดว่าแบบแค่ไปล้างมืออะ ยังแบบแสบแบบ อื้อหือ ทรมาน <laughs> แผลนิดเดียวเองนะ แต่แบบ เจ็บนี้อีกนาน อยู่นานมาก อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ได้หรือยังจ๊ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว Unbox กันนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวขาด <laughs> ดูทุลักทุเลเนาะ พยายามจะให้มันอยู่ในสภาพเดิมที่สุดเผื่อเราจะส่งต่อไพ่อะไรอย่างงี้ เพื่อนๆจะได้แบบแฮปปี้ดีดาว่าแบบฉันได้แกะกล่องใหม่อะไรเงี้ย ขอโทษไม่สามารถทำได้จริงๆ อ่ะ ในที่สุด อ๋อ เขามีเปิดข้างบนนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เอ่อ เจ็ดสิบแปด กัก The Tarot Angular E Live Instruction แหละ <laughs> Instruction Instruction อืม โอเค ไม่มีอะไรค่ะ แค่เขาแค่พูดถึงไพ่ของเขานิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะยังไงอะ ให้มันไม่ขาดอะ คือมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะขาด เนี่ย พอเอาเล็บจิกแล้วมันก็จะเป็นรอยนิดนึงนะคะ อ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ให้ดูด้านในกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็ตัวไพ่นะคะ ไพ่มีไซส์แบบกึ่งๆจะมินิ เกือบๆจะมินิเนาะ โอ้โห เอ้ย มันเป็นอะไรที่แปลกอะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะ น่าจะแบบเป็นอารมณ์แบบนำเสนอสิ่งใหม่ๆ หมายถึงนำเสนอในมุมของความแปลกใหม่ ความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่าชุดนี้น่าจะทำได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจริงหรือเปล่า อลิสล้มไปแล้ว อย่ารำคาญเรานะ <laughs> โอเคค่ะ นี่หน้าปกนะคะ นี่มีหน้าปกด้วย The Magic Tarot อ่ะ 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 อามายาเหรอ อู้ ด้านหลังค่ะ ว้าว นี่ เขาเล่นคำมากไปหน่อย อามายาเหรอ เราอ่าน เราอ่านชื่อเขาไม่ออก อาราโซล่า อาราโซล่า นะคะ อืม เขาเป็นทั้งคนวาด คน ไม่ใช่ เขาเป็นคนวาด เออ แล้วก็เป็นคนแต่งด้วย แน่ ทั้งวาดทั้งแต่งนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูด้าน อ้าว งง อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังเขากัน อุ้ย สวยงามมากเลยอะ ดู ดูไพ่กันก่อนไหม เดี๋ยวค่อยไปดูส่วนที่เป็นอันนี้เนาะ ส่วนที่เป็นคู่มือเนาะ คู่มือคงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราดูไพ่เขากันก่อน เฮ้ย คู่มือก็เก๋ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ค่ะ สัมผัสแรกรู้สึกว่าเนียนกริบมาก คือลื่น ลื่นค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลย เห็นปะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปแมวเหมียว หรือเสือก็ไม่รู้ <laughs> แมวหรือเสือเนี่ยแหละนะ เออ แล้วก็ ตัวไพ่เนี่ยค่ะ มีความยืดหยุ่น คือบางนะคะ แล้วก็มีความเงา มันลื่นนะคะ อาจต้องระวังเวลาสับไพ่นิดนึง มันอาจจะลื่นหลุดได้นะคะ แต่ว่าด้วยไซส์เขาจะเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะกระชับมืออยู่นะคะ น่าจะไม่ ไม่หลุดรุบรุบรุบอะไรอย่างนั้นนะคะ มันกระชับมือ เราจะกระจับได้ เราจะจับได้คล่องหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อุ้ย แต่เราชอบด้านหลังมากเลยเนี่ย เนี่ย การกรีดไพ่โอเคเลย สบายมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ โอ้ย สดใสมาก นี่ เอาให้ดูก่อนนะคะ นี่ ใครที่ชอบแบบไพ่แบบสีสัน colorful นะคะ ชุดนี้แนะนำนะ น่ารักมากๆเลย ดูด้านหน้าค่ะ อ๋อ ลืมบอกไป แล้วราคามันก็ไม่แพง อ้าว โดนกัดซะงั้น เนี่ยค่ะ <laughs> The Fool นะคะ จะมีรูปภาพนะ แล้วก็หมายเลขอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชื่อไพ่นะคะ อันนี้มีภาษา น่าจะเป็นภาษาอิตาเลียนหรือเปล่านะคะ ใช่ไหมจ๊ะ สเปนค่ะ <laughs> ไปเรื่อยเลยเนี่ย อ่ะ ภาษาสเปนค่ะ คิดว่า คิดว่า เนี่ย ไม่เป็นไร แต่เราจะอ่านภาษาอังกฤษกันถูกไหม หรือบางคนก็อาจจะอ่านจากภาพนะคะ อาจจะอ่านจากหมายเลขได้หมดเนาะ โอเค เป็นยังไง น่ารักไหมดี นี่ดูดูดู ให้พลังความสดใส <laughs> แต่ไม่ได้น่ากลัวมากนัก มากเท่าไหร่ ถูกไหม นี่อะไร นี่ strength นะคะ ยังแอบอ้าปากให้แบบถ่างปากเจ้าสิงโตนี่นะ Death ดูดิ ภาพ Death ก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันก็จะไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรอย่างงี้นะคะ อ่า Tower ถ้าคนที่ไม่ได้ดู ไม่ได้ อ่า อ่านไพ่โดยการดูภาพเนี่ย ชุดนี้อาจจะใช้ได้นะคะ อ่าฮะ แต่ก็ลองดู นี่ นี่เป็นชุด Pentacles นะคะ Pentacles ข้างบนก็เป็นชื่อไพ่เหมือนกันนะคะ ด้านล่างก็เป็นไพ่สาม อ่า เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อืม โอ้ น่ารักดี <laughs> ชอบนะคะ ชุดนี้ ชอบตรงที่เขาน่ารักนี่ แต่ก็สำหรับเราเราไม่อ่านไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่าให้ดูจากภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ชุดนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ้าว King Queen นะคะ เอ่อ Knave แล้วก็ Knight ก็คือเป็น Knave Knight Queen และ King นะคะ ก็คล้ายๆกันกับชุดไพ่ทาโร่ที่เป็น Rider Waite อื่น ก็จะมีประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางชุดก็จะมีเขียนเป็น Knave เป็น เป็นเด็กนะ เป็น Knight อัศวิน Queen แล้วก็ King นะคะ โอเค มาชุดถัดมาคือ Cups ไพ่ถ้วยนะคะ ดูสดใสมากๆเลย แล้วก็มีแบบสีสันทำให้อ่านไพ่ได้สนุกมากขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ อืม โอ้ ไพ่ ไพ่ดาบแล้วนะคะ ไหนดูสิบดาบสิ ดูไม่น่ากลัวใช่ไหม สิบดาบ ดูไม่ได้หนัก ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยเนาะ เห็นไหม อืม โอ้ อะไรเนี่ย ไม้ <laughs> สองไม้นะคะ อันนี้เป็นสามไม้ นี่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่ ใช่ป่ะ สามไม้ ทำไมแอบรู้สึกถึงภาพวาดของคุณอะไรนะ โน้ตอุดม เออ ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย อ่ะ ก็ชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูหน้าไพ่เขาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแต่กล่องเนาะ บางทีจะแบบ โอ๊ย ฉันเคยเห็นกล่องเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้มาเห็นภาพจริงๆ ภาพข้างในไม่ใช่ภาพจริงๆ ภาพข้างในของเขาแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพักอันนี้ก่อน ให้มาดูคู่มือกัน นี่ค่ะ คู่มือเขานะคะ เป็นเล่มน้อยแบบในกล่องอะนะ เท่าขนาดของไพ่นะคะ แต่ว่า เอิ่ม ที่แปลกก็คือเขากางออกมาได้ค่ะ นี่ เขากางออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็เปิดไพ่นะคะ แบบนี้ ไม่ใช่ มันแปลกมากค่ะ อ๋อ มันเป็นภาษาอื่น นี่ แล้วก็ดูภาษาอังกฤษก็ดูอย่างงี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูภาษาอังกฤษก็ดูอย่างงี้ ใช่เปล่า?
ไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน ขอดูก่อน เฮ้ย ภาษาอังกฤษหายไป ยากแล้ว ทำไงแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ ใช่ อ่ะ โอเค ก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะ อ่า เขาเอาภาษาอังกฤษไว้หลังๆหน่อย นี่ What is tarot? What is tarot? นี่ อืม ก็จะดูอย่างงี้ Tarot คืออะไร อ่ะ เขาก็อธิบายไปก่อนนะคะ แล้วก็ Major นะ ทั้งหมดนี้ แล้วก็ อันนี้ Minor นะคะ อืม โอ้ย ขอโทษเพื่อนๆไม่เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะเขียน keyword ของไพ่ใบนั้นๆไว้นะคะ อันนี้อ่านหัว อ่านได้ทั้งหัวตั้งและหัวกลับเลยนะคะ สองแบบ อืม เนาะ ก็ แล้วก็ spread ของไพ่ อู้ spread นี้แปลกจัง เป็น ไดอะแกรม นะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปอ่านว่าแต่ละตำแหน่งของเขาหมายถึงอะไรนะ โอเค คู่มือแปลกดีเนาะ ก็เป็นแบบนี้ ทีนี้มาถึงการสับไพ่กันบ้างนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกไซส์เขาเล็กอะนะคะ แล้วก็ไพ่มีความลื่นนะคะ ก็อาจจะมี มีแบบลื่นๆหลุดๆไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ไพ่ก็อาจจะกระโดดกันวุ่นวายกระจายกันแบบ <laughs> เต็มโต๊ะไปหมดอะไรอย่างงี้ อ่ะ นั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ กระเด็นแล้ว เอ้า เดี๋ยวจะส่งอลิสออกไปแล้วนะ เพราะว่าอลิสนี่อยู่ไม่สุขเลย นั่งไม่ ไม่นิ่งเลย ดูสิ คนอื่นเขานั่งกันนิ่งๆนะ อลิสนี่กระโดดกระเด็นกระดอนกลิ้งอะไรสารพัดเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ก็การสับไพ่นะคะ ก็แอบลื่นนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการกระโดดกันของไพ่แบบเยอะๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยขนาดที่แบบกระทัดรัดนะคะ เหมาะแก่การ อ่า พกพานะคะ แอบมีน้ำหนักอยู่นะ ในส่วนของตัวไพ่นะคะ ก็จะแอบหนักหน่อย แต่ว่ามันมีความลื่นทำให้สัมผัสเวลาที่เราจับที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกใจนะสำหรับชุดนี้นะคะ ก็คือแบบมันมีขนาดเล็กดี แล้วก็เก็บขอบได้โอเคเลยนะคะ แล้วก็บวกกับสีข้างหลังนะคะ พอเวลากรีดออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ชุดนี้ อ่า โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดแชร์ให้กับคนอื่นๆได้ชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่าเราว่ามีหลายๆคน เอ่อ สนใจกล่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในไพ่เนี่ยเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ชุดนี้มีความคิด ครีเอท มีความสร้างสรรค์มากๆ <laughs> มีความสร้างสรรค์มากๆ ภาพประหลาดดีแปลกดีนะคะ แล้วก็เล่นสีได้แบบว่าโห ไม่ประหยัดสีเลยอะ คือเรียกว่าทุ่มสีเต็มแบบมากๆเลยนะคะ ก็สีสันสดใสมากๆเลย แต่ถ้าเพื่อนๆจะถามหาความเป็นจริงเป็นจังกับไพ่ชุดนี้ หมายถึงต้องการการเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเป็นทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไปทายเรื่องที่เป็นซีเรียสหน่อย ไพ่ชุดนี้อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะหรือเปล่าไม่แน่ใจเนอะ เพราะว่าภาพเขาจะดูมีความ มีความขี้เล่น มี มีความแบบเป็นเชิงแบบเล่นไม่เป็นทางการอะไรสักเท่าไหร่เนาะ ก็ลองเลือกใช้ดูได้นะคะ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ